ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยลงคลิปไม่ค่อยถี่เหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็แบบทำเสร็จคลิปหนึ่งก็ลงเลยนะครับผมจะลงประมาณสัปดาห์หนึ่ง2คลิปนะครับแต่พอเริ่มเปิดเรียนแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังทำอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย คือที่ผมวางแผนแรกเริ่มเอาไว้อะผมตั้งใจว่าจะลงคลิปเกม Visual Novel เกมหนึ่งนะครับผมก็เป็นเกมบนเว็บเด็กดีนั่นแหละนะครับ ไม่บอกนะครับว่าเกมอะไรนะครับผมก็คือตั้งใจว่าจะลงคลิปเกมนั้นตอนแบบ นับเขาดาวปีใหม่เลยนะครับผมแบบลงทีเดียวแบบจบไปเลยนะครับมีประมาณ4คลิปนะครับผมมีคลิปบทนำ1คลิปแล้วก็ รู้ตัวละครอีก3คลิปนะครับผมบอกแค่ว่าเป็นเกมจีบสาวนะฮะ ก็กะว่าจะทำอย่างนั้นครับแต่ว่าดูจาก deadline แล้วก็ เวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลงไม่ทัน คือถ้าเกิดลงทันก็ดีไปนะครับแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยก็น่าจะลงไม่ทันแหละนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะลงปีหน้าไปเลยนะครับผมน่าจะประมาณ1มกรานั่นแหละนะครับผมอาจจะ1มกรานะ ก่อนปีใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรออกมาดีนะครับผมตอนแรกว่าจะทำคลิปอะไรวะเกี่ยวกับเกม Visual Novel 3 เกมนะครับที่ได้ยอดวิวถึงหลักพันนะครับผมแบบทำ3คลิปมัดรวมเลยแต่ผมคิดว่าทำแบบนั้นมันก็ดูจะมักง่ายไปหน่อยนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมบวกกับว่าอยากบอกด้วยแหละนะครับมันดูพูดวนๆไหม <laughs> ช่างมาเถอะนะครับเอาเป็นว่าก็ Happy New Year ล่วงหน้าแล้วกันนะครับผม ก็แค่นี้แหละนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณที่ยังติดตามกันมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีคนดูหรือว่าคนคอมเมนต์ก็ตามนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ